อ่ะ
เรื่องผัวก่อนได้กันยัง
นะ
เอาลูกเอาเรื่องลูกของเธอก่อนไหมอ่ะลูกคนที่สองอ่ะได้ยัง
เออ คุณจักรินอ่ะสวัสดีค่ะ สำหรับลูกคนที่สองนั้น
อ่า
ยังไม่มีใครมาเลยค่ะ
เอาจริงอ่ะเอาจริงๆแล้วบี้เขาอยากได้มากนะลูกคนที่สองกิ๊บ
เขาอยากได้แต่ว่าเขายังทำไม่ติดเลยอ่ะมันยังไม่ได้เลยแล้วเราก็ไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าน้องเป่าเปานั้น ก้าวก่ายชีวิตเรามากก็เลยก็
อ่า
แต่ดูเหมือนช่วงนี้บี้ก็อยู่เมืองไทยเยอะ
ยังค่ะ ใช่ใช่ช่วงนี้เขาได้อยู่ยาวเพราะว่าตอนนี้เขาเลือกบทละครอยู่
อืม
เขาก็เขาก็เลยเลือกก่อนแล้วก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวเนี่ยหลังหลังจากเนี้ยเดี๋ยวอีกสักพักนึงก็ไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือเราก็เลยแบบค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะอะไรเงี้ย
ยังเน้นวิธีธรรมชาติอยู่
ธรรมชาติทุกอย่างต้องธรรมชาติสามีเพิ่งยี่สิบเจ็ดเราต้องธรรมชาติค่ะคือเพิ่งสามสิบเองแต่เราก็ไม่ได้รีบก็คือจะจะมาเมื่อไหร่ก็มา
เออ อันนี้คือปล่อยตามธรรมชาติเลย
ตามธรรมชาติบ่อยอยู่แล้วแต่ว่าก็ ยังไม่มีใครมา
มีกำหนดไหมคะกิฟว่าแบบจะ เมื่อไหร่อะไร
ยังค่ะไม่มีไม่มีก็ธรรมชาติเลยเมื่อเมื่อไหร่ก็ได้เอาเมื่อพร้อมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่มีเลิกไม่มีอะไรอย่างตอนเปาๆเราก็ไม่มีเลิก
เอออืม อ๋อเออ
คลอดเลิกอะไรเราก็ไม่ได้ดูอะไรเลย
เออ
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้คลอดประมาณปีหน้า
อืม
เพราะว่าแบบปีหนูอะไรอย่างเงี้ยไอปีปีหนูใช่น่าจะแบบเข้ากันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไปไปดูมาหรือเปล่าว่ามันเข้ากับครอบ
ไม่ไม่ได้ดูค่ะก็แต่แบบบ้านพี่เขาจีนไงเขาก็จะมีรู้บ้างอะไรยังไง
อ่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อไปจะต้องอยากได้ผู้หญิงผู้ชายไหม
กิ๊บได้หมดตอนแรกอยากได้ผู้ชายแล้วก็คราวนี้แต่กิ๊บว่าชอบผู้หญิงแล้วคราวนี้พอบี้เขาเจอเด็กผู้ชายเยอะๆเขาก็รู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วเว้ย
ผู้ชายหรือยัง
ยากเหลือเกินเงี้ยก็เลยแบบมีนิดนึงว่าเออยังไงก็ได้สาวก็ได้ชายก็ได้ได้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอบ้างไหมคะแบบไม่มาสักทีทั้งๆที่ตั้งใจกันมานาน
ก็คือจริงๆไม่ท้อบางบางแวบก็มีแบบเอ้ยอยากมีลูกคนเดียว
เออ
คือแบบ feel กิ๊บเป็นแบบรักเปามากอะรักเปาสุดๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากมีลูกคนเดียวแต่บี้ก็แบบเอ้ยมีเพื่อนให้ลูกอีกคนนึงก็ได้เปาก็ขออะไรเงี้ยเราก็บอกเขาว่าแบบต้องเป็นพี่ที่ดีนะทำตัวดีๆเป็นแบบเป็นเด็กดีก่อนแล้วเดี๋ยวแม่จะมีน้องให้เพราะเปาต้องช่วยแม่ดูแลน้องอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเปาก็
เขามีแบบเขามีแบบอารมณ์แบบว่าไม่อยากที่จะแบบมีน้องไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีอยากมีมากอยากมี
โอ้ย
อยากมีมาก
มากอยากมีมากอยากแบบมี
เขาอยาก
baby อยากเลี้ยง baby เขาเคยถามกิ๊บทีนึงเมื่อเร็วๆเนี้ย
อืม
mommy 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 มี baby หรือยังแล้วก็มาลูบท้องกิ๊บบอกทำไมแม่ดูอ้วนเหรอวันนี้
อืม
<laughs> ทำไมถึงมาลูบท้องอะไรเงี้ยเขาก็คงแบบเห็นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากรู้ว่าแบบเรามีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาเคยก้มโค้งหาน้องไหมคะแบบตามคนสมัยก่อนเนาะเขาว่า
ก้มโค้งไม่ไม่รู้ว่าหาน้องไหมแต่ก้มโค้งตลอด <laughs> ไม่รู้ว่าตีลังกาที่ตีลังกานี่คือหาน้องหรือว่าอะไร
แล้วทำไมกิ๊บถึงมีอารมณ์แบบอยากมีลูกคนเดียวพอแล้วเลย
กูไม่รู้ว่ารักไปแล้วเป็นคนรักใครแล้วรักเลยอะ
อืม
รักแล้วรักเลยเลยไม่ไม่ไม่รู้อารมณ์ว่าแบบถ้าเวลาที่เราแบบแบ่งความรักมันมันทำยังไงความรักมันเกิดขึ้นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เหนื่อยกับการเลี้ยงลูก
ไม่ ไม่เหนื่อยเลยชอบการเลี้ยงลูกมากแบบมีชีวิตการเป็นแม่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่กิ๊บแบบ ชอบที่สุดเลยเพราะกิ๊บไม่ได้รู้สึกแบบเฮ้ยอยากไปปาร์ตี้อยากไปนู่นอยากไปนี่กิ๊บไม่มีไม่มีเพราะว่ากิ๊บเป็นแบบกิ๊บคงรู้สึกว่ากิ๊บคงเที่ยวมาเยอะแล้วอะกิ๊บคงเต็มที่มาหมดแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าพอ
ประเด็นไปนู่นเลยนะกับประเด็นนี้คุณโยงมาหาเรา
ค่ะ
มองบนยังไงคะ
เออเออ
คือจริงๆอ่ะเรื่องนี้กิ๊บเขียน
กิ๊บ
อ่ะ
ชี้แจงไปแล้วใน
อ่า
ไอ จี นะคะแล้วก็ไม่ได้อยากพูดเยอะเพราะว่ามันไม่ใช่หนึ่งมันไม่ใช่เรื่องของเรา
อืม
พูดมากเดี๋ยวคนจะหาว่าเฮ้ยอยากเกาะกระแสนู่นนี่นั่นไม่อยากยุ่งเลยไม่อยากพูดถึงเลยแล้วก็รู้จักทั้งคู่คนนึงก็เพื่อนคนนึงก็น้องที่รัก
อืม
สนิททั้งคู่แล้วเราอ่ะไม่ได้รู้เรื่องของเขามาก่อนนะคะเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องเข้าใจผิดตามตามในใน ไอ จี ที่ชี้แจงเลยเขียนให้ใช้คำว่าจังหวัดนรกดีกว่า
เออ
เข้าใจคำว่าจังหวัดนรกไหมคือคือเราไม่รู้ว่าเขาไปโพสต์ใน Facebook อะไรกันหรืออะไรยังไงเพราะเราเล่นเล่นใน ไอ จี หมดเราไม่รู้แล้วก็พอเห็นข่าวก็ก็เป็นอย่างที่บอกค่ะแต่กิ๊บก็มีการได้คุยกับปูแล้วคุยกันแล้วทั้ง message กันอะไรคุยกันก็ก็เข้าใจกันดี
แปลว่าอีโมจิอันนั้นที่กิ๊บกิ๊บส่งให้คือไม่ได้แบบมี
คือกิ๊บอะชอบไปกัดเพื่อนเวลาเพื่อนกิ๊บไปเที่ยวเมืองนอกแล้วเราอยู่เมืองไทยเวลาเพื่อนเราไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยเราจะมีความหมายและนางอะมันเหมือนแบบเหมือนมาคอมเมนต์ในในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบจะไปดูคอนเสิร์ต
เออ
วงหนึ่งซึ่งดังมากแล้วก็เที่ยวแล้วก็โพสต์แล้วเราก็เลยแบบไปคอมเมนต์ตามเขาเราก็เลยไม่ได้รู้ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นคือคือกิ๊บว่าคือกิ๊บชี้แจงไปแล้วคนจะเข้าใจก็เข้าใจไม่เข้าใจอยากด่าก็ถ้ามีความสุขก็ตามใจ
เออ เออ
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่คือเราที่เราเขียนเนี่ยกิ๊บไม่ได้แคร์ใครเลยกิ๊บแคร์แค่คนในจะเข้าใจกัน กิ๊บแคร์แค่ปูว่าปูจะเข้าใจ
เออ
อืม
แล้วน้องก็เข้าใจ
ตอนนั้นคือเราห่วงไหมว่าแบบปูจะเขาจะเข้าไปผิดไหมเพราะข่าวมันถูกตี
เพราะไม่คือตอนแรกอะกิ๊บไม่รู้ว่ามีข่าว
อ่าอ่า
เพราะว่าปกติเรื่องพวกนี้เขาไม่คุยกับกิ๊บแล้วตูมนะคือเราเพื่อนกันจริงแต่เราไม่คุยกันเรื่องธุรกิจเพราะมันไม่ใช่เรื่องของกิ๊บเลยแล้วกิ๊บก็เป็นอ่าสมมติคนบอกเอ้ยก็อยู่ในบริษัทเดียวกันกิ๊บเป็นพรีเซนเตอร์ กิ๊บไม่ได้อยู่ในบอร์ดของเขากิ๊บไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นที่เขามีปัญหากันมันก็จะเป็นเรื่องของเขากันเองกิ๊บก็เอ้ยพอเห็นข่าวเพิ่งเห็นเมื่อเช้าเพราะว่าเราเพิ่งรู้ว่ามันมีกระแสคนจับโยงกันอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็คอมเมนต์รูปนี้ไปตั้งแต่แบบสองวันที่แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็พอเห็นปุ๊บกิ๊บก็เลยส่ง message หาปู แต่ตอนแรกปูยังไม่ได้อ่าน
แล้วปูมาเม้นในคันในคำในความคิดเหมือนกัน
ใช่แล้วแล้วเราก็คุยกันข้างหลังว่าเอ้ย กลัวเข้าใจผิดมากเพราะว่ามันไม่มีอะไรแบบนั้นแล้วเรารู้จักกันมานานแล้วเลยคือคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยก็แบบไปคอมเมนต์เยอะๆคือกิ๊บต้องยอมรับว่ากิ๊บไม่ไม่รู้ว่ากิ๊บผิดหรอที่กิ๊บมีคนรู้จักเยอะกิ๊บมีเพื่อนเยอะกิ๊บคอมเมนต์เพื่อนกิ๊บกิ๊บคอมเมนต์ปกติกิ๊บเป็นคนชอบเล่น ไอ จี ดูจากการโพสต์รูปกิ๊บก็รู้ได้ว่ากิ๊บชอบเล่น ไอ จี มากคือแต่กิ๊บไม่ได้สนใจไปอ่านข่าว
อืม
กิ๊บเป็นคนชอบเล่น ไอ จี โพสต์รูปคอมเมนต์ทักทายเพื่อนคนรู้จักเพราะ คนอื่นก็คอมเมนต์กับกิ๊บเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นกิ๊บก็จะชอบเล่น ไอ จี อันนี้แบบ มันเป็นเรื่องที่แบบโอเคถ้าคนจะเข้าใจผิดหรือไม่เข้าใจก็เป็นในส่วนของเขาแต่ในส่วนของเราคนในอ่ะเราเข้าใจกันดีก็โอเคไม่มีอะไร
คอมเมนต์ใน
กับมะตูมเองล่ะคะกิ๊บต้องแบบให้กำลังใจเขาไหมหรือ
ไม่ให้อะไรทั้งนั้นไม่ให้กำลังใจใครอะไรทั้งนั้นเพราะเราไม่เกี่ยว
เออ เออ
กิ๊บก็บอกปูไปว่าแบบ ปูเป็นน้องที่น่ารักของพี่นั่นก็เพื่อนพี่พี่พี่ไม่ยุ่งนะเรื่องนี้แค่นั้นเองทุกคนเข้าใจกันใครเขาทุกคนมีเหตุผลของตัวเองกิ๊บเชื่อเพราะฉะนั้นกิ๊บว่าก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเขา
อืม คือกิ๊บจะไม่ไม่พูดกับเรื่องนี้กับเขากับทั้งสองคนเลย
ไม่ไม่พูดกิ๊บไม่พูดกิ๊บแค่บอกตูมว่ากิ๊บเพิ่งเห็นข่าว ที่กิ๊บโดนโยงแค่นั้นเองแล้วเขาอยู่อเมริกาเวลาไม่ตรงกันอยู่แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรต่อ
จากโพสต์เหมือนเราค่อนข้างน้อยที่แบบเหมือนคนแบบไม่ได้รู้อะไรก็มาด่าดาราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเรื่องปกติ
เออ
อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราแบบหน้าเราเชื้อเชิญ เข้าใจปะกิ๊บเข้าใจตัวนี้ตรงนี้มากว่าหน้ากิ๊บเนี่ยเชื้อเชิญมากในการที่คนมีอคติหรืออะไรยังไงก็อยากจะมาด่าอยู่แล้วคือคือเราเราชินแล้วกับเรื่องแบบนี้แล้วเราก็ไม่ได้โกรธ ถึงจะลามไปด่าเป่าๆด้วยอะไรด้วยก็ตามเราก็ไม่ได้โกรธเพราะว่าเราก็ต้องสอนลูกเราให้ยอมรับให้ได้ว่าเราอยู่ตรงหน้าสื่อแล้วแต่สิ่งที่กิ๊บโพสต์กิ๊บแคร์แค่ความรู้สึกของปูเพราะว่า บางทีถ้าไม่ได้ connect กันไม่ได้ติดต่อกันคนแบบข่าวไปอย่างนี้คนไปเม้นอย่างนี้ปั่นไปปั่นมาก็อาจจะเข้าใจผิดกันได้แล้วมันเสียดายมิตรภาพที่รู้จักกันมาเพราะฉะนั้นก็เลยต้องคุยกันเคลียร์กัน
แต่ เรื่องหนึ่งที่มีคนจับผิดที่ว่าเหมือนแบบจริงๆอ่ะหลายเรื่องที่ผ่านมามันไม่เกี่ยวกับเราแต่เหมือนเราแบบเหมือนสร้างกระแสให้แบบเออ
อืมก็มันก็คงเป็นเป็นเป็นความผิดของกิ๊บที่กิ๊บมีเพื่อนเยอะแล้วเพื่อนกิ๊บก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นมา
ออกมา
บ่อยๆเออ
แล้วเราก็เป็นคนที่พูดตามตรงกิ๊บเป็นคนไม่กลัวกับกระแส กิ๊บมีเพื่อนเพื่อนกิ๊บทะเลาะกันสองฝั่งหรือคนที่กิ๊บรู้จักทะเลาะกันสองฝั่ง กิ๊บก็จะไม่เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งกิ๊บจะยังคงเป็นกิ๊บที่เป็นคนปกติ กิ๊บเป็นคนที่แยกแยะออกกิ๊บจะไม่ยุ่งถ้ามันไม่ใช่เรื่องของกิ๊บเพราะฉะนั้นกิ๊บจะไม่แบบเฮ้ยฉันกลัวฉันจะแบบต้องเดือดร้อนนะฉันจะซวยแน่เลยฉันจะโดนด่ากิ๊บไม่ได้เป็นคนแบบนั้นตราบใดที่กิ๊บยืนอยู่บนความถูกต้องกิ๊บไม่ได้ทำอะไรผิดกิ๊บเข้าใจกับคนข้างหลังหมดเพราะฉะนั้นกิ๊บทำอะไรก็ได้มันเป็นสิทธิของกิ๊บที่กิ๊บจะแบบโพสต์ยินดีกับเพื่อนโพสต์ชื่นชมลูกเพื่อนหรือคนรู้จักหรือใครก็แล้วแต่ มันมันเป็นเรื่องที่กิ๊บควรแยกแยะ
อืม
แล้วกิ๊บไม่ใช่แบบคนเอาตัวรอดอะว่าแบบเฮ้ยฉันมีชื่อเสียงฉันอยู่ในวงการบันเทิงมีข่าวปุ๊บฉันต้องเอาตัวรอดไว้ก่อนอย่าไปยุ่งนะอย่าไปแตะเดี๋ยวรอให้ข่าวซาก่อนฉันค่อยทักเพื่อนฉันได้ทั้งนั้นที่ปกติเราคุยเราคอมเมนต์กันตลอดหรือแบบคนรู้จักเนี่ยคุยกันตลอดพอมีเรื่องอุ้ยฉันหนีก่อนดีกว่า มันใช่ สิ่งที่มนุษย์ควรทำหรอ ถูกปะกิ๊บไม่กิ๊บไม่ได้รู้สึกว่าชื่อเสียงของเราหรือการโดนด่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ
อืม
look down กิ๊บขนาดนั้นเพราะกิ๊บเชื่อว่าคนที่เกลียดก็ยังมีคนที่รักเรามีคนรักเราก็ต้องมีคนเกลียดมันเป็นเรื่องปกติเราเป็นคนของสาธารณะเราต้องโดนด่าอยู่แล้วอ่ะมันเป็นเรื่องปกติกิ๊บเข้าใจได้แต่ว่าอะไรที่มันไม่มากเกินไปจนทำให้กิ๊บต้องเดือดร้อนอ่ะกิ๊บก็ถือว่าเป็นความสุขของประชาชนก็คืนความสุขให้ประชาชนไป
อืม เออ เออ เออ
อืมคือเราเป็นคนที่ยืนอยู่ตรงกลางเราพร้อม ตลอดแหละกับการมีดราม่าเราเราไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าคนในต้องไม่เข้าใจผิดกันแค่นั้นเองซึ่งในตลอดทุกเรื่องผ่านมากิ๊บก็ไม่เคยเข้าใจผิดกับใครกิ๊บก็ต้องยอมรับจริงๆว่าถ้าทุกคนจะไปเห็นกิ๊บคอมเมนต์หรือหรือกดไลค์กิ๊บเป็นคนชอบเล่นไอจีสองทุกคนต้องยอมรับตรงนี้ว่ากิ๊บมีเพื่อนเยอะมาก
อืม
คน follow กิ๊บก็เยอะ แล้วเวลาคนมาคอมเมนต์กิ๊บอะไม่เห็นมีใครมาดูเลย เพราะว่าคนที่ด่าไม่ได้ตามกิ๊บไงเข้าใจมากิ๊บก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่มีสองมุมอะคนคงคนที่เข้าใจก็เข้าใจ คนไม่อยากเข้าใจก็คือไม่เข้าใจเราก็
แล้วก็ไม่แคร์ด้วยว่าใครจะมองว่าเราคือคนมาช่วยสร้างกระแส
ก็ก็ไม่เป็นไรเราไม่จำเป็นต้องสร้างกระแสเลย เราไม่อยากตอบด้วยซ้ำถ้าเราอยากสร้างกระแสเราอยากตอบเราคงต้องแบบ ไม่โพสอะไรแล้วก็รอให้แบบ ซึ่งกิ๊บจะบอกว่าวันนี้มันเป็นจังหวะนรกมากๆแล้วกิ๊บมีอีเวนต์พอดี ตื่นเช้ามากิ๊บแบบ oh my god เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉันเนี้ยเนี้ยแล้วกิ๊บก็เลยแบบโอเค รีบเคลียร์ข้างในก่อนเลยว่าแบบเรากลัวแบบเฮ้ยเดี๋ยวคนมันโยงกันไป ซึ่งข่าวมันเพิ่งเมื่อวานใช่ไหมคะ
อือฮะ
แต่รูปนี้มันสองวันแล้วอะเออเราก็เลยรู้สึกว่าเออทำไมโยงได้โอหน้าเราเชื้อเชิญเนาะก็ไม่เป็นไรโอเคอะไรอย่างเงี้ยก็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 ทำใจเราเป็นคนของประชาชนก็น้อมรับทุกอย่างในความเข้าใจเราไม่สามารถทำให้ทุกคนเข้าใจเราได้หมด
เออ เออ อ่ะโอเค
แค่นั้นเอง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ใช้คำว่าซบยค่ะ
สอบยเลย
ด้วยค่ะ
เอาลงไอจี story ไปแล้ว ไม่มีใครอยู่หรอก